สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาถ่ายละครสั้น รักติดสวีท ไปดูกันเลย เออ ฉันว่านะ ฉันขอข้าวเธอเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้ว งั้นฉันขอไปก่อนนะ โอเค คลิปนี้อาจจะหยุดไม่ได้ก็ขอตัดนิดนึง เฮ้ย น้องเหมียวฉันกลับมาแล้วนะ หลังจากที่ไม่ได้อยู่บ้านเธอมานาน โอ้ยหิวข้าวจังเลย มีอะไรกินบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรกินเลยเหรอ คลิปนี้อาจจะแบบถ่ายตัวละครผู้หญิงเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็มีตัวละครผู้ชายมั่ง โอ้ย ไปขายของดีกว่า สายแล้วสายแล้ว เฮ้ย ฉันทำงานลงรถแน่ ก็ต้องไปช่วยเขาทำความสะอาดอีกนะ อย่าสายเลย อย่าสายเลย ต้องไปต้อนรับคนด้วย เฮ้ย ได้ค่ะว่าคนไม่มีเลยนี่ โอ๊ย รถฉันจะพังปะน่ะ ซื้อมาตั้งหลายพันแน่ เดี๋ยวฉันจะซื้อขอรถบิ๊กฟูดสักหน่อย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอง สึงแล้ว ลงดีกว่า โห ฉันต้องเดินไปอีกแล้วเนี่ย โอ้ย เหนื่อยจริงๆ โอ้ย ฉันตก อืม ดีนะที่ขามันเจ็บนิดเดียวมาหรือยังเนี่ย เอามาแล้วมาแล้ว โอ้ สายนิดนึงค่ะ ขออภัยค่ะ ก็ดี เฮ้ย เฮ้ย สวยแล้ว โดนหนูเลย เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดี แล้วทำไมวันนี้มาสาย ขอโทษค่ะบอดี้ติดธุระจริงๆ เออ โอเค เออ ไม่เป็นไร ที่หลังก็อย่ามาสายนะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำยังไงล่ะเนี่ย นี่เธอไปยืนต้อนรับแขกตรง ตรงหน้าประตูนะ โอเคค่ะ ประตูอยู่ไหนเนี่ยอ๋อประตูอยู่นี่ โอ้ยฉันต้องยืนอยู่อันนี้ขอตัดนะคะ เพราะเราจะใช้เป็นตัวละครนี่ ขอขอโทษด้วยเพราะเราใช้แบบเนี้ยมันจะไม่สนั่นไง โอ้ยวันนี้ไปซื้อรถหน่อยดีกว่า รถเนี้ยพังแล้วเนี่ย ฉันก็ต้องเอาไปเผาและโอ๊ย เนี่ยซื้อมาตั้งหลายแสน ซื้อซื้อมาตั้งหลายหมื่น สุดท้ายใช้ไม่ สุดท้ายมันพัง เนี่ยน้ำมันก็จะหมดและเสื่อมแล้วเนี่ยโอ๊ยหรือว่าฉันมาผิดที่เนี่ย โอ้ยฉันมาผิดที่ โอ้ย หวังว่าจะเจออีน้ำใสอีกไหมนะ แต่ชอบมากเลยอะได้ไปอยู่บ่อย แต่อยากกอดเขาจริงๆเฮ้ยเอ้ยคน เฮ้ยดีนะที่ตำรวจไม่ผ่านแถวเนี้ย น้ำซ้ายน้ำซ้ายฉันมาแล้ว เอ๊ะใครน่ะ ฮะ ยายต้นเหรอ น้ำซ้าย ยายต้นแน่เลย น้ำซ้ายขอซื้อรถที่หนึ่ง ให้เอิมซื้อรถคันไหนล่ะ เอิม ขอซื้อรถ นั่นน่ะไอ้สีแดงๆอ่ะ แล้วมันจะนั่งพอหรือเปล่า นั่งนั่งน่าจะพอนะ โหสองคนพอแค่นั้น เออนั่นแหละเขาตัดนะคะเขาตัดได้ไหมจริงๆ เออก็ได้ก็ได้ ตามมา โอเค อ่าเลือกก่อนไหม เดี๋ยวฉันจะไปบอกให้ อืมมานี่เดี๋ยวจะให้ไป คุยกับผู้จัดการก่อน อ่ะสวัสดีค่ะพอดีมีคนจะจองรถอะค่ะเออเอารถไหน เอารถสีแดงๆครับ โอเค โอเคได้เลย บายบาย อันนี้ รถ ว้าวว้าว เขาตัดนะคะ อ่ะขับเลยนะ ลองขับก่อนไหมเดี๋ยวฉันสอน ไม่เอาอ่ะฉันขับเป็นอยู่แล้ว โอเค งั้นฉันไปยืนต้อนรับแขกก่อนนะ ไม่มีนะเนี่ยต้อนรับแถวเนี่ย โหยเงินว่าแล้วทำไมเงินเดือนฉันไม่ขึ้น ว้าวเร็วโอ้ยเร็วมาก เฮ้ยระวังชนผู้หญิงนั่นน่ะ โอ้ยรถนี้เอาเช่าไว้ดีกว่า โหรถนี้ ว้าว ต้องสองแสนแน่ <laughs> ได้มาแล้ว โห รถป่าอะไรเนี่ยทะลุคนด้วย <gasps> ไม่นะ หรือว่าเขามาเก็บศพแล้ว คุณ เฮ้ยสวยแล้ว ตำรวจ ตำรวจมีไหม เออคุณ หนีก่อนไหมน่ะเฮ้ยหนีก่อน มีคนมาเก็บศพแล้วอ่าไม่มีคนเก็บศพเฮ้ย แย่เลยฉันจะโดนจับปะเนี่ย รถฉันก็หลายแสนเสียดายเสียดาย หนีออกจากคุกก็ไม่ได้ โหเอ้ย โอ้ย เครียดจัง เฮ้ยเครียด รถนี้เฮ้ยรถนี้เหรอเนี่ย ทำไมไม่เอากลับบ้าน งั้นฉันไปเผานะ โอ๊ย อ่ะนี่ไง โอ้ยเรื่องนี้ยังปวดหัวใหญ่ต้นอยู่ เอ๊ะฉันลืมเอารถมา ทำงานแค่นี้แหละเหนื่อยแล้วโหยไอ้ต้นมาทำฉันเหนื่อยเลย ลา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  อ้าว นี่ไงรถฉัน โหเดินแทบตาย อยู่ชั้นบนสุดเลยเหรอเนี่ย เออว่าแต่ฉันจะสร้างที่ทำงานใหม่แหละไม่อยากทำแหละ ฉันอยากทำร้านแกงจัง พอหิวจะได้มาหยิบกินฟรีๆ เพราะเดี๋ยวฉันจะหาค่าจ้างก็คือต้น ไม่มีงานทำนะสิ เดี๋ยวฉันจะไปทำตอนนี้แหละ กลับบ้านก่อนดีกว่า โอ้ยใครเนี่ยหรือว่ายายต้นมันชนช่วงนี้ชนบ่อยจริงได้ข่าวมาแล้วโอ้โหยายต้นเหรอเนี่ย ยายต้นยายต้นนี่นะ โอ้ยฉันขอโทษนะจ๊ะ หืมรถสีแดงก็ไม่สนใจคนสูบเลยนะ ถึงบ้านสักที ไม่เหนื่อย เปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า อ่าเสร็จแล้ว น้องแม่จ๊ะ แม่ ฮะ ฉันกลับมาแล้ว แมว แล้วเรื่องนี้ก็จบไปขออภัยด้วยนะคะที่เราต้องถ่ายแบบนี้จริงๆเพราะมันไม่มีช่วงอันนี้ ไม่มีมันมีแต่ให้ปิดไมค์นะ เราก็เลยสต็อปไม่ได้ นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมาดูหน่อยนะมากดไลค์หน่อย นะคะเดี๋ยวจะมาชวนทำกิจกรรมให้ทุกคนเข้าไปในเกม Free Fire แล้วค้นหาชื่อว่าคิมลีฟก็จะเจอแล้วค่ะ แอะแอะอย่าลืมนะ ไอ ดี ไม่ทิ้งหรอกแต่ชื่อทิ้งนะคะ บ๊ายบาย